สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขัน สามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต 1 ล้านบาท
สวัสดีครับ ผมวราวุธ เจนธนากุล และนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับที่สามารถเอาชนะ 10 นักสู้ของเราได้ รับเงินรางวัลไปเลย 1 ล้านบาท และยังอยู่กับเรานะครับเขาผ่านการดวลไปแล้ว 2 ครั้งผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับพระเอกหนุ่มหล่อไผ่พาทิตย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เลือกดวล2ครั้งนี้คุณเลือกสุภาพสตรีทั้งนั้นเลย
ครับผม
นะครับก็เอาชนะไปได้แต่ตัวช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแล้ว
เหลืออันเดียวแล้ว
เอาละสิคนต่อไปจะผู้ชายผู้หญิงพร้อมไหมครับไผ่
นั่นสิ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับไผ่พาทิตย์ครับมองไปรอบๆเลยครับคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่3ของคุณครับ
ใครก็ได้คุณ ลุยเลย ลุยเลย ลุยเลย
ต้องเปลี่ยนฝั่งต้องเปลี่ยนฝั่ง
ลองเปลี่ยนดูบ้าง ลองผู้ชายดู ใครก็ได้คุณไผ่
หมายเล ข
ลองเลือกดู
5ครับ
เลือกหมายเลข5ครับ ดาด้าครับ
ผู้หญิงอีก
ขออนุญาตให้กำลังใจ
ทำไมเลือก
แล้ว
พี่สาวนิดนึงนะคะ
เร็วอ่ะฮะ ไม่ต้องเลยพีท
มีปีกด้วยอ่ะ
คุณเลือกดาด้าทำไมถึงเลือกพี่ดาด้าเขา
ดูรู้สึกถูกโฉลกยังไงไม่รู้
ตายละโอเค ไผ่มีใจให้พี่ใช่ไหมบอกมาเลย
ให้บอกกลางรายการเลยเหรอครับ
แล้วแต่ไผ่นะ
โอ้โหเลือกครั้งที่3ก็ยังเลือกสุภาพสตรีอยู่เลย
ครับผม
เอาละครับคุณดาด้ามีอะไรอยากจะบอกคุณไผ่สักนิดไหม
ผู้ชายมีตั้งเยอะทำไมไม่เลือกเหลือผู้หญิงน้อยจะตายเนี่ยตอนนี้ผู้หญิงเหลืออยู่2คนน่ะ
3
อาสาขอโทษโอเคโอเค
3ครับ ถูกต้อง
3ที่ไหนเหลือ4ย่า บ้าเหรอ4
แม่คุณเอ้ย
ครับก็ เรื่องสาวๆรู้สึกมีกำลังใจครับ
พี่แจ็คห้าหน่อยไหม
โอเค
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนี่คือการดวลครั้งที่3ของไผ่พาทิตย์ครับ และนี่คือก้าวที่ 3 สู่เงินล้านของไผ่พาทิตนะครับส่วนดาด้านะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่ดาด้ากันเลยครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ตรงข้ามกับไกล
ใกล้ค่ะ
ถูกต้องครับ
มาอีกแล้วบอส
ฮะ
คำถามแบบนี้มาอีกแล้ว
คุณตอบได้ไหม
อะไรนะครับ
คำถามนี้
ครับ
ผมมั่นใจถ้าถามคุณปุ๊บคุณอาจจะตอบไม่ได้
ใช่
ตรงข้ามกับไกล
ครับ สูง เนี่ยผมตอบได้อยู่แล้วครับบอสเพียงแต่ว่ามันง่ายไปคุณไผ่ก็จะ
อ๋อตอบได้นะ เอามันอยู่ที่คุณไผ่เหมือนกันว่าคุณไผ่จะตอบของตัวเองได้หรือเปล่า
ครับผมโอ้โห
ครับ
ละครับนะ
ตื่นเต้นเลยเนี่ยดูแล้วเหมือนจะง่ายเนอะคำต่อไปต้องยากแน่เลย
โอเค ง่ายสิ ครับผม
ตอบว่าใครนะ
ตรงข้ามกับไก่ใกล้
ครับ
ตรงข้ามกับ
ผู้ดี
ไผ่
นั่นน่ะ
ไพร่ค่ะ
พี่ดาด้า
โอเค
กลับมาที่ไผ่กันต่อเลยนะครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ คนไหนผู้ใดนิยมใช้เป็นคำถาม
ใคร
ถูกต้องครับ ใคร
กำลังงงเลยอ๋อใคร
คนไหนผู้ใดนิยมใช้เป็นคำถามก็คือใครนั่นเอง
ใคร ครับ
ง่ายไหมอย่างนี้ง่ายไหม
อันนี้ยังถือว่าง่ายอยู่ครับบอสครับ
ครับ
ใครใกล้ ไหม อะไรแบบนี้ยังง่ายอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวอีกต่อไปเนี่ยคุณเตรียมตัวได้เลยมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นผมจะบอก
ครับ
ไม่ได้ยากขึ้นเหรอครับ
ให้ ง่ายขึ้นครับผม
กลับมาที่ดาด้ากันเลยดีกว่า20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่สามารถพูดได้
ใบ้ค่ะ
ถูกต้องครับ
สวยที่คิดในหัว
ถ้าพี่ดาด้าโชว์เหนือนะ ตอบคำถามแบบเขาเรียกว่าตามนี้เลย ไม่สามารถพูดได้
อะไรครับ
รอให้หมดเวลา20 วิไง แล้วตอบไปเลยบอกว่าตอบแล้ว
ตอบว่า
ใบ
นี่เข้ารอบ
เดี๋ยวคำถามคุณเล่นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวคุณเล่นอย่างนี้เลย
ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจัดให้
ผม
นะฮะไม่สามารถพูดได้ก็คือใบ้ถูกต้องนะครับกลับมาที่ไผ่กันเลย
ครับ
ครับผม
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ กรรมการฟุตบอลแจก2ใบเหลืองมีค่าเท่ากับ
ใบแดง
ถูกต้องครับ
ไล่ออกจากสนามไปเลย
กลับมาที่ดาด้า
ค่ะ
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นางเอกภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง
ใหม่ดาวิกาค่ะ
ถูกต้องครับ
เข้าทางเข้าทางเข้าทาง
แอบคล้ายใหม่ดาวิกาเลยฮะ
แอบคล้ายใหม่ดาวิกานะ
คล้ายนะ
ใช่อ่ะ
แต่ดูเก่าไปนิดนึง
นี่อะไรเป็นเก่าอะไร
เก่า
กลับมาที่ไผ่กันเลย20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ ชื่อเล่นของฝันดีฝันเด่นจันยาธนากร
ใหญ่เล็กครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ย
กลับมาที่ดาด้ากันบ้าง 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ที่ใต้พื้นเรือนซึ่งยกพื้นสูง
ใต้ถุนค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่ไผ่อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ เข้าข้างหรือส่งเสริมให้ได้ใจ
ให้ท้าย
ถูกต้องครับ ไม่เลวเลยทีเดียวตอบได้นะครับกลับมาที่ดาด้ากันบ้าง 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ตรึกตรองพิจารณาคิดทบทวน
ใคร่ครวญค่ะ
ถูกต้องครับ อักขระควบกล้ำชัดเจนมากเลย
ครับผม
มั่นใจจริงๆเวลาตอบนะครับกลับมาที่ไผ่อีกแล้วครับ 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ นิยมไปในทางเลว
ไฟต่ำ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ชี้มาทางไม้ค่ะ
เดี๋ยวด่าพีททำไมอ่ะไฟ
ไม่ใช่
นั่นน่ะสิ
ด่าพีททำไมอ่ะฮะ
เขาชี้ทางไม้ พี่ด้าทำไมเกลียดน้อง
ครับผมคุณเน้นคำนี้มากนะ
อ๋อโอเค
ครับผม
ตอบได้แบบหนักแน่นมาก
ครับผม
นะครับสายตามีเหลือบมองไม้นนทพันธ์เล็ก
อิน
น
นิดๆครับ
ๆกลับมาที่ดาด้ากันต่อเลย
ะ
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขาตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว
ใจนักเลงค่ะ
ถูกต้องครับ
เข้าทางอีกแล้วเพลงอีกแล้วพี่
เพลงก็มา
เขาเป็นดีเจ
เพลงก็มา
ไงเขาเป็นดีเจ
ครับผม
เนี่ยเมื่อกี้กะว่าจะร้องสักแบบว่าท่อนหนึ่งก่อนแล้วค่อยตอบนะ
ร้องสิอยากฟังทั้งเพลงเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะครับ
นั่นไง
อยากฟังทั้งเพลง
ไผ่ดูอึ้งไปเลยทีเดียว
ครับผม
เอาละครับกลับมาที่ไผ่กันบ้าง
ความ
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ คลั่งไคล้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
โอ้โห ไหลหลงถ้าใครสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
เมื่อกี้พูดออกมาแล้วครับ
ไหลหลง
ไม่ใช่ครับ คิดดีๆครับ คิดดีๆครับคิดดีๆครับ
ผ่าน
กลับมาที่ดา
หลงไหลค่ะ
กลับกัน กลับกันแค่นั้นเองโอ้โห พูดออกมาแล้วด้วย
คุณพูดออกมาแล้วแล้วไปคุณ
เมื่อกี้พี่ไผ่พูดมาแล้วไหลหลงสลับกันนิดเดียวพี่มันหลงไหล
ครับผม
แต่ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วพี่ทำไมพี่พูดสลับกันอย่างนั้นนะ
ไม่เขาคิดถึงนี่ไงสระไอก่อน บทเรียนเมื่อสักครู่นี่เหรอคะนางฟ้าจำแรงอะค่ะ
ช็อตครับช็อต
ไผ่คิดผิดมากที่เลือกพี่บอกเลย
คุยเลยคุยเลย
คุยก็มันขึ้นมาว่ะ
หลงไหลนะครับแล้วตัวเองพูดออกมาแล้วไหลหลง
นั่น
ผมก็บอกแล้วว่าโอ้โหคุณพูดออกมาแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาละครับแม่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ตัวช่วยในการผ่านของไผ่พาทิตย์ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ อาการน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว และเมื่อผ่านแล้วดาด้าตอบได้คำถามต่อไปเป็นของคุณด้วย จะตอบได้หรือไม่ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ คุณสุนัขเล็กใหญ่ขนาดไหนครับ
ได้หมดนะครับ ก็คือรับปรึกษาหมาดื้อ
งั้นถามคุณนะนิดนึงถ้าเวลาผมอยากจะบอกหมาให้แบบนั่งลงนั่ง สั่งนี้ถูกต้องไหม
อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยนะ
ก็ให้ขนม
ให้ขนมด้วย อ้าวเฮ้ยทำไมคุณต้องอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวีไฮลักซ์รีโว TRD Sportivo สินเชื่อบุคคลพลอมิส สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso Laurier Soft and Safe แบบกลางคืน แบรนด์รังนกแท้ น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 3 ของคุณไผ่พาทิตนะครับกับดาด้านะครับและตอนนี้นะครับตัวช่วยของคุณไผ่ไม่มีแล้ว
เท่ากับพวกเราหมดทุกคนแล้วในตอนนี้
ตอนนี้เท่าเทียมกันเลย จากนี้ไปใครตอบไม่ได้ ตกลงจากเวทีนี้ทันทีครับ มาดวลกันต่อเลยคำถามต่อไปเป็นของคุณไผ่ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กินอาหารร่วมกันหลายคนเพื่อสังสรรค์กัน
กินเลี้ยง
ถูกต้องครับ กลับมาที่ดาด้ากันบ้าง 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ประทับใจซาบซึ้งใจ
กินใจค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่ไผ่กันเลยนะครับหน้าตาดูไม่เครียดแล้วตอนนี้
ผ่อนคลาย
เหมือนอะไรจะเกิดก็เกิด
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่มีอะไรจะ
ไม่กดดันใช่แล้ว
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ต้านลมรับลม
กินนมไม่ใช่กินลม
ถูกต้องครับ
ในใจคิดอะไรอยู่ครับถึงตอบคำเมื่อกี้ออกมา
คิดดังไปหน่อยผมกินนมบ่อยตอนเช้า
ครับผมดื่มนมเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับผม
เติมแคลเซียมให้กับร่างกาย
ใช่ครับ
กลับมาที่ดาด้ากันบ้าง 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ โดนรุมทำร้าย
วิ
พูดพี่พูด
กิน โดนรุมทำร้าย
พูด
ทำไงอะ
โดนรุมทำร้ายครับ เร็วครับ
กินเบียร์กิน
ไม่ใช่ครับดูตัวดี
กินอะไรอะ
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ
กินโต๊ะป่ะ
ไผ่ครับตอบให้ดาด้า
กินโต๊ะ
กินโต๊ะ
ลุงกินโต๊ะ
กินโต๊ะ
เลยพี่เขาเรียกกินโต๊ะใช่
โอ้
กินไอ้เคลียร์นี่นะ
ไม่ได้ดูตัวอะไรที่เราใบ้ไปเลยเหรอฮะ
กินโต๊ะ
ตอนตรุษจีนพี่ไม่เคยโดนรุมกิน
ไม่เคยอยู่รอดมาตลอดเลยไง
ครับผม
เอาละครับได้ผู้ชนะของการดวลครั้งที่ 3 แล้วก็คือไผ่พาทิตย์
รอดอีกแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้นจะลงยาก
นี่ผมได้สั่งทีมงาน
ครับ
เพิ่มฟูกด้านล่างให้หนาขึ้นแล้วครับผม
ทำไมครับ
ปกติแล้วคนอย่างพวกเราเนี่ยล่วงลงไปฟูกแค่นี้หลังก็ไม่ถึงพื้นแต่นี่ถ้าฟูกเท่าเดิมเผลอๆมีหัวชนพื้นแน่นอนผมสั่งเพิ่มฟูกดูแลแขกรับเชิญแล้วครับผม
นี่พวกคุณอย่าไปลุมกินโต๊ะเขาแบบนี้
นี่ทุกคนลุมกินโต๊ะใช่ไหมคะ
ใช่ฮะไผ่นี่แบบเต้นด้วยความสะใจเลย เหมือนเย้ยดาด้าว่าทำไมตอบไม่ได้นะฮะตอนนี้จำขึ้นใจหรือยัง
จำขึ้นใจและกินโต๊ะค่ะ
กินโต๊ะมีอะไรอยากจะบอกไผ่ไหม
ไผ่กินโต๊ะ
อ้าวแล้วไผ่มีอะไรอยากจะบอกดาด้าไหม
ครับรักนะครับ
นิ่มๆตอนนี้
นิ่ม
เราดูอยู่ทางบ้านเวลาเราเห็นคนเขาตกเราหัวเราะไหม
เราก็หัวเราะค่ะ
เราหัวเราะยังไง
พี่เอ
เราหัวเราะอย่างนี้เหรอทำไมแล้วทำไมตอนนี้หัวเราะไปเหงื่อเริ่มซึมๆอ่ะ
นั่นสิ
จะลงยัง
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
คุยกันก่อนเนาะ
ครับผม
ใจเย็นๆเราค่อยๆคุยกัน
ต้องหัวเราะต้องหัวเราะให้มันปลดปล่อย
หัวเราะแบบปลดปล่อยแล้วหัวเราะไปแบบหัวเราะอ่ะได้ไหมว้า
หัวเราะดังๆหัวเราะมันก็ต้องมีสถานการณ์สิ
สถานการณ์ไหนดาด้าก็หัวเราะได้
ดูเกรงดูเกรง
พวกเราจะไม่ลุมกินโต๊ะดาด้าเดี๋ยวเราจะส่งดาด้าสวยๆแล้วกันแต่ว่าอยากให้ดาด้าหัวเราะดัง
ๆนี่ไงด้าจะสยายปีกด้วย
ๆยืนนิ่งๆดีกว่ายืนนิ่งๆเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับส่งดาด้ากันเลย1
2 3
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นชุดนักเรียนน้อมจิต Samsung Galaxy Tab S2
พวกเราจะไม่ลุมกินโต๊ะดาด้าเดี๋ยวเราจะส่งดาด้าสวยๆแล้วกันแต่ว่าอยากให้ดาด้าหัวเราะดัง
ๆนี่ไงด้าจะสยายปีกด้วย
อย่ายกมือ
ยืนนิ่งๆดีกว่ายืนนิ่งๆเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับส่งดาด้ากันเลย1
2
มาดูกันเลยครับว่าค่าหัวของดาด้าคือเท่าไหร่100จนถึง 40,000 บาทครับ20,000 บาทเลยครับ
โอ้โห เลือกมือดีมาก
โอ้โห เลือกมาแต่ละคนนี่เรียกว่าค่าหัวสูงๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ผ่านไป3คนแล้วนะครับสะสมไป 80,000 บาทนะครับ
โอ้ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วครับคุ้มแล้ว3 คน 80,000 แล้ว
เหลือนักสู้อยู่บนเวที7ท่าน มองไปรอบๆเลยครับ คุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่4ของคุณครับ
จะผู้หญิงเหมือนเดิมก็ได้หรือจะผู้ชายก็ได้คุณไผ่ ใครก็ได้ ดูดีๆดูดีๆผู้หญิงไหมหรือผู้ชายดี
ครับ เลือกหมายเลข1ครับ คุณนัท
ทำงานศิลปะอยู่ใช่ไหม
เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
ธนัทปาลนันท์ ตอนนี้ก็ทำกิจการร้านอาหารแล้วก็มีงานอดิเรกเลี้ยงหมาฝึกหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฝึกสุนัขด้วยฝึกสุนัขเล็กใหญ่ขนาดไหนครับ
ก็ได้หมดนะครับก็คือรับปรึกษาหมาดื้อหมาอะไรอย่างเงี้ยก็พอแนะนำ
และอย่างพี่แจ็คนี่ฝึกได้ไหมครับพอจะฝึกได้ไหมฮะ
คนเนี่ยครับฝึกยากกว่าหมา
บ้าหรือเปล่า
ไม่ต้องบอกเลยว่าคุณแจ็คเนี่ยภรรยาเขามีปัญหาอยู่เหมือนกัน
ครับบอส
นะครับ สามารถจะไปปรึกษาคุณนัทได้ใช่ไหมครับ
ได้ไหมฮะภรรยาผมตอนนี้บอกว่าผมเนี่ยดื้อกว่าหมา
คือผมเองก็ฝึกภรรยาผมไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ การฝึกหมาไม่ให้ก้าวร้าวเนี่ยมันยังไงพี่
ก็ต้องให้ความรักความอบอุ่นเขาแล้วก็อย่าโอเขามาก
อย่าโอมาก
หมายิ่งโอ
ครับ
ยิ่งดุครับ
งั้นถามคุณนัทนิดนึงถ้าเวลาผมอยากจะบอกหมาให้แบบนั่งลงนั่ง สั่งอย่างนี้ถูกต้องไหม
อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยนะ
ก็ให้ขนม
ให้ขนมด้วย อ้าวเฮ้ยทำไมคุณต้องอย่างเงี้ย
ผมพูดเลยครับบอสคนอื่นสั่งผมเนี่ยผมอาจจะมีขัดขืน
ครับ
แต่สำหรับบอสแค่มองตาผมรู้ใจครับผม ไม่จำเป็นต้องสั่งอะไรมากครับบอสครับ เป็นไงบอสสั่งผมกัดผมกัดได้เลยนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
พี่แจ็คพี่นิสัยมากเลยอะ เลียเก่งมากๆเลย
นิสัยคล้ายหมา
คล้าย
เอาละครับเลือกมาแล้วคุณนัทมีอะไรอยากจะบอกคุณไผ่บ้าง
ครับเลือกจะดวลกับผมแปลว่าคุณพร้อมที่จะตกลงไปแล้วใช่ไหม
เอาล่ะ คุณไผ่ตอบโต้กลับไป
ผมพร้อมครับ สั้นๆเลยพร้อมครับ
สั้นๆง่ายๆแบบนี้เอาละครับและนี่คือการดวลครั้งที่4ของคุณไผ่พาทิตย์ครับ และนี่คือก้าวที่ 4 สู่เงินล้านของคุณไผ่พาทิตนะครับส่วนคุณนัทนะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทครับใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้มาลุ้นกันเลยครับคำถามแรกเริ่มที่คุณนัทครับ 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนเฝ้าสถานที่หรือระวังเหตุการณ์ตามกำหนดเวลาถูกต้องครับยามครับ
ยามครับ
Security Security ครับบอสครับ
กลับมาที่คุณไผ่กันบ้าง 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ของเหลวและเหนียวไหลออกจากแผลของต้นไม้
ยางครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณนัทกันเลย 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แม่ของแม่
ยายครับ
ถูกต้องครับ
โอเค
แม่ของแม่
โอเค
ยอมครับ
ค่อยๆครับค่อยๆ
กลับมาที่คุณไผ่กันเลยครับ 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ความลำบาก
ยากครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ยากยากมาก
ยากยาก
มันเริ่มยากหรือยัง พร้อมจะต่อกันเลยไหม
พร้อมครับ
พร้อมมาก
คุณพร้อม ผมไม่พร้อมครับเวลาหมดในวันนี้ นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Hilux Revo ปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีน King Power น้ำดื่ม Nestle Pure Life Omo Plus Laurier ชุดนักเรียนน้อมจิตและแบรนด์ลังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสมัครเข้ามาเป็นนักสู้ในรายการก็เข้าไปใน Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า Still Standing ได้เลยเอาละครับตามลุ้นกันใหม่นะครับว่าคุณไผ่พาทิตย์กับคุณนัทใครจะเป็นผู้ชนะได้ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีครับกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บางครั้งก็รังเกียจตัวเองเหมือนกันเนาะ
ผมอยากจะบอกคุณไผ่ว่าเขาอยู่บนนี้นานไปแล้วครับผม
ช่วยไม่ได้จริงๆผมเกิดมาเพื่อเกมนี้
คุณ